สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน วิธีการแก้ไขปัญหา ของการเล่นคาม่าของ คนคนนี้นะครับ ข้อแรกนะครับให้เราเปิดนี่ขึ้นมา
คือเองครับ แล้วปืนเขาไปทำไมอ่ะ ไม่รู้เห็นลากไปไม่ยิงสายสะดือ
นี่เอา อ๋อนี่นะครับ สำหรับคนที่ CD แคปไม่ผ่านเข้าสตาร์ทนะครับ สารพิมพ์ GEDIT นะครับ ก็จะมีโปรแกรมแบบนี้ขึ้นมา ครับสำหรับ Windows นี่ครับ แล้วตอนแรกมันก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้ ให้เราสำหรับ 32 บิตกับ 64 บิตเขาก็จะมีบอกไว้นะครับ มันจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ มันจะแตกต่างแค่ตรงบางอัน ไอคิด อะไรแม็กอันนี้นะครับ ผมก็อ่านไม่ออกคลิกเอ้ย นี่ครับ คลิกตัวนี้นะครับ แล้วเราก็หา S นี่นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็หา W อ๋อนี่ครับ ของ32บิตนะครับ แล้วก็มาหาตัว B นะครับ ตัว B นี่มี2ตัวนะครับ นี่ครับ มันจะอยู่ตัวที่2นะครับ นี่นะครับ พอเราติ๊กมาก็จะมีไฟล์คาม่า มาตรงติ๊กให้คลิกขวา นี่ครับ และนี่คือที่ผมนะเขาน่าจะแค่แก้ตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่กล้าแก้เหมือนกัน ผมก็กลัว เพราะผมก็ไม่เก่งเรื่องนี้เท่าไหร่ นี่ครับ เรื่องนี้ผมไม่เก่งเท่าไหร่ผมเลย ไม่กล้า แต่ผมก็ นี่ครับ จากที่ดูมานี่คือคลิกอาม่า ตัวที่1นะครับ ที่ผมใส่ไปมันก็จะเหมือนกัน เวลาเราแก้เราน่าจะแก้ตัวนี้มากกว่า นี่ครับ น่าจะแก้ตัวนี้มากกว่า นะครับ พอแก้ตัวนี้เสร็จแล้ว เราก็กดโอเค ลบออกทั้งหมด แล้วใส่ ไปไม่ต้องเว้นวรรค <coughs> นี่ครับ ตรงนี้แต่ผมไม่กล้าใส่ให้ดูแล้วผมก็กลัว ผมไม่เก่งเท่าไหร่ นะครับ พอตรงนี้เสร็จก็กดโอเค แล้วพออันที่2ก็ทำเหมือนกันนะครับ คลิกขวานี่เข้า ก็จะขึ้นนี้นะครับ แล้วก็ทำไปเหมือน อันแรก แล้วกดโอเค แล้วก็ลองเข้าเกมดูนะครับ ผมก็ ไม่เก่งอะไรก็ได้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ